สำหรับการเขียน signal flow diagram นะครับ ก็จะมีขั้นตอนและวิธีการเขียนดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการเขียน signal flow diagram นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นที่สำคัญที่เราจะต้อง ทราบกันก่อนนะครับ ก็จะมีข้อมูลดังต่อไปนี้ ข้อมูลแรกครับ ข้อมูลตัวเลขที่เขียนเรียงกันต่อกันแบบนี้ครับ เช่น 1.0 บวก 2.0 บวก 1.0 ลบ 2.0 ลบนะครับ อันนี้เราเรียกว่า sequence control นะครับด้านล่างก็จะมี sequence control เหมือนกันนะครับ แต่ตัวเลขเนี่ยเราจะเรียงไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือคนละ sequence นั่นเองนะครับ ข้อมูลถัดมาครับ โค้ดที่ใช้เป็น หมายเลข 1.0 1.0 หมายถึงเป็นโค้ดของสูบ1นะครับ ถ้าเป็น 2.0 จะเป็นโค้ดของสูบ2นะครับ ถ้ามี 3 กระบอกสูบนะครับ กระบอกสูบที่ 3 เราก็จะใช้เป็นโค้ดว่า 3.0 หรือสูบ 4 นะครับ ก็จะเป็น 4.0 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือโค้ดของกระบอกสูบ ส่วนเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ เราจะใช้2ตัวนะครับ มีบวกกับลบ เครื่องหมายบวกเนี่ยหมายความว่า ก้านสูบเคลื่อนที่ออก แต่ถ้าเราใช้เป็นเครื่องหมายลบเนี่ยเราจะแทนความหมายว่าก้านสูบเคลื่อนที่เข้า นะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ที่เราจะต้องทราบกันก่อน ทีนี้เรามาดูการเขียน signal flow diagram นะครับ ดูข้อแรกก่อน ลักษณะการเขียน signal flow diagram นะครับ ก็จะเป็นลักษณะตามรูปนี้เลย นะครับ ก็คือเดี๋ยวต้องมีการใส่ sequence control ขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วก็เริ่มต้นจากจุดสตาร์ทแล้วก็ทำลูกศรนะครับ แบบนี้ได้เลย นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าในส่วนของ signal ข้อนี้นะครับ มันมีวิธีการเขียนยังไงนะครับ เริ่มต้นจากจุดสตาร์ทนะครับ จุดสตาร์ทตรงนี้ วาล์วที่เราจะใช้เป็นจุดสตาร์ทในวงจร pneumatic กับไฮดรอลิกนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเป็น pneumatic เบื้องต้นและไฮดรอลิกเบื้องต้นเนี่ยเราจะ ใช้เป็น ปุ่มกดนะครับ หรือปุ่มกดทั่วไป หรือไม่ก็เป็นประเภทคันโยกหรือเท้าเหยียบอะไรพวกนี้ นะครับ ก็จะใช้เป็นวาล์วลักษณะประมาณนี้นะครับ มันก็คือสลัก รูปดังกล่าวนั่นเอง แต่การเขียนนะครับ การเขียนตรงนี้เราจะไม่วาดรูปนะครับลงมาในนี้ แต่เราจะใช้วิธีการคือการเขียนโค้ดของอุปกรณ์นั้นๆ นะครับ หรือการเขียนโค้ดของวาล์วนั้นๆ ที่เราใช้เป็นวาล์วสตาร์ทนะครับ เขียนโค้ดตัวเลขเนี่ยแทนลงในนี้นะครับ ไม่ต้องวาดรูปนั่นเอง นะครับตรงนี้ก็คือจุดสตาร์ทนั่นเองนะครับ ส่วนสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ที่เอาไว้ เขาเรียกว่าจับการเคลื่อนที่ของก้านสูบครับ เพื่อที่จะได้สั่งงานต่อเนื่องในวงจรนะครับ ก็โดยปกติตอนนี้นะครับ ก็จะให้ใช้เป็น วาล์วที่สั่งงานด้วยลูกกลิ้ง2ทิศทาง หรือไม่ก็เป็นวาล์วที่สั่งงานด้วยลูกกลิ้งทิศทางเดียวนะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องวาดรูปนี้ลงมาในช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นโค้ดตัวเลขเนี่ยแทนลงมาในนี้แทน นะครับ อันนี้คือวิธีการ มาดูกันนะครับว่าโค้ดต่างๆ หรือตัวเลขต่างๆ ที่เราจะเขียนลงไปนั้น คือตัวเลขอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นสตาร์ทนะครับ เริ่มต้นสตาร์ท พอสตาร์ทปุ๊บเราไล่ตามลูกศรนะครับที่ชี้ไปนะครับ สตาร์ทปุ๊บ step แรกที่ทำงานคือ step ของสูบ1นะครับ 1.0 ก็คือสูบ1นะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสตาร์ทปุ๊บสูบ1ทำงานนะครับ ดังนั้นเลขตรงนี้ โค้ดตัวนี้เราเขียนเป็นเลข1ได้เลย นะครับ แล้วก็ตามด้วยจุด อันนี้คือสูบ1ทำงาน แต่ถ้าเป็นโจทย์ข้ออื่นนะครับ ที่ไม่ใช่สูบ1ทำงาน ยกตัวอย่างเช่น step แรกเป็นสูบนี้ทำงาน เวลาที่เราเขียนสตาร์ทปุ๊บนะครับ เริ่มต้นสตาร์ทเป็นสูบ3ทำงาน ดังนั้นเลข1ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นเลข3นะครับ แล้วก็ตามด้วยจุด นะครับ เราจะเปลี่ยนแบบนี้ แต่ตอนนี้นะครับ เริ่มต้นตัวอย่างนี้ ของเราเป็นสูบ1ทำงานก็เลยเป็นเลข1แล้วก็ตามด้วยจุด สูบ1ทำงานยังไงนะครับ ดูเครื่องหมาย สูบ1บวกนะครับ บวกก็คือออก สูบ1เคลื่อนที่ออก การที่ลูกสูบเคลื่อนที่ออกนะครับ ดูข้อมูลด้านนี้ เราจะแทนโค้ดเป็นเลขคู่ ดังนั้นเลขหลังจุดตรงนี้เราจะแทนเป็นเลขคู่ครับ ได้แก่เลข2ครับ พยายามใช้เลขลำดับน้อยก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเรามาใช้4หรือใช้6นะครับ ถ้าเลข2เลขลำดับน้อยสุดยังไม่ถูกใช้ก็ใช้เลข2ก่อน นั่นเท่ากับว่าวาล์วสตาร์ทของเราเนี่ยคือ อุปกรณ์นะครับ หมายเลข 1.2 เราก็จะใช้โค้ดนี้แทน นะครับ ถัดมา เมื่อสตาร์ทแล้วสูบ1ออก เมื่อสูบ1ออกนะครับ สูบ1จะต้องไปสั่งอุปกรณ์ตัวถัดมา ซึ่งอุปกรณ์ ตัวนี้ จะไปสั่งการทำงาน step ถัดไปครับ คือ step ของสูบ2ดังนั้นเลขตรงนี้คือเลข2ตามด้วยจุด สูบ2ทำงานยังไงนะครับ เช็คเครื่องหมาย สูบ2เคลื่อนที่ออกครับก็คือบวก เคลื่อนที่ออกหรือเครื่องหมายบวกเนี่ยเวลาใส่โค้ดดูข้อมูลนี้ประกอบนะครับ เราจะใส่เป็นเลขคู่ ครับเลขคู่ เลขคู่ก็คือเลขอะไรเลข2เลข4เลข6เลข8นะครับ ทีนี้เราลองดูนะครับ ว่าเราจะใส่เลขอะไรดี เอ๊ะถ้าเราใส่เลข2สังเกตนะครับซ้ำไหม มันซ้ำนะครับ ถ้าเลขมันซ้ำให้เราเปลี่ยนครับเป็นเลข4ครับ แบบนี้ นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเลขด้านหลังตรงนี้นะครับ ให้เราเช็คด้านหน้าจุดก่อน สังเกตนะครับ เลขด้านหน้าจุดของทั้งสองโค้ดไม่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นเลข 1 ตัวนี้เป็นเลข 2 ถ้าโค้ดด้านหน้าไม่เหมือนกัน โค้ดด้านหลังอย่าเพิ่งเปลี่ยนครับ ให้เราใช้ซ้ำยังคงใช้2ซ้ำครับ ถ้าข้างหน้าไม่ตรงกันนะครับ ดังนั้นโค้ดข้างหลังเราจะไม่มีการเปลี่ยนใดๆนะครับ เราจะใช้เลขคู่คือเลข2ซ้ำนะครับ จะใช้แบบนี้ ถัดมาครับ 2.2 สั่งให้สูบ2ออก เมื่อสูบ2ออกนะครับ สูบ2จะต้องมาสั่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้จะมาสั่งการทำงานใน step ถัดมาคือ step นี้นะครับ เป็น step ของสูบที่1เราก็เขียนเลข1ครับ ตามด้วยจุด สูบ1ทำงานยังไงนะครับ สูบ1ลบก็คือสูบ1ลบคือสูบ1เคลื่อนที่เข้านะครับ การที่สูบ1เคลื่อนที่เข้าเราจะใช้โค้ดเป็นเลขคี่นะครับเขียนเป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่ที่เราจะเริ่มต้นใช้นะครับ เราจะข้ามเลข1ไปนะ เพราะเลข1เนี่ยเราจะเอาไปตั้งเป็นโค้ดของ main valve นะครับ ดังนั้นเลขคี่ที่เราจะเริ่มเขียนนะครับ กระโดดข้ามเลข1ก็คือใช้เป็นเลข3แทนนะครับ เลข1ที่เราไม่ใช้เราจะใช้เป็นโค้ดของ main valve นะครับ ดังนั้นเลขคี่ตอนนี้เราจะเริ่มต้นใช้เลข3นะครับ ก็จะได้โค้ดออกมาเป็น 1.3 นะครับ 1.3 สั่งให้สูบ1ลบนะครับ เมื่อสูบ1ลบก็จะมาสั่งอุปกรณ์ตัวถัดมานะครับ ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็มีหน้าที่ไปสั่งให้สูบ2ทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นโค้ดสูบ2นะครับ เราก็เขียนเลข2ลงไป ตามด้วยจุด สูบ2ทำงานยังไงนะครับ สูบ2ลบก็คือสูบ2เข้า เคลื่อนที่ลบหรือเคลื่อนที่เข้า โค้ดเราใช้เป็นเลขคี่ เลขคี่ก็คือเลข ยังไม่ใช้5นะครับ เราใช้3ซ้ำได้ครับ เพราะว่าเราเทียบ2ตัวนี้นะครับ3มันเหมือนกันก็จริง แต่เลขด้านหน้าจุดไม่เหมือนกัน ดังนั้นเลขหลังจุดเนี่ยให้ใช้ซ้ำนะครับ จะเป็นอย่างนี้ เมื่อสูบ2กลับนะครับ สูบ2ก็จะมาสั่งอุปกรณ์อีก1ตัวครับ ตัวสุดท้าย ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้มีหน้าที่ไปสั่งให้เกิด step การทำงานใน step แรกใหม่ได้อีกครั้ง step ด้านหน้าสุดก็คือ step สูบ1ครับ ดังนั้นเลขนี้คือเลข1ตามด้วยจุด สูบ1ทำงานยังไง สูบ1บวกบวกคือออกนะครับ โค้ดเราจะใช้เป็นเลขคู่นะครับเลขคู่คือเลข ถ้าใช้2ซ้ำลองเทียบโค้ดนี้กับโค้ดนี้ เลข1ก็ซ้ำเลข2ก็ซ้ำถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับ เลขหน้าจุดซ้ำกัน เลขด้านหลังให้เปลี่ยนครับ จากเดิมเป็น2ก็เปลี่ยนเป็น4 อันนี้คือการเขียน signal flow diagram นะครับ การกำหนดโค้ดลงมาใน ตำแหน่งดังต่อไปนี้ก็เขียนประมาณนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวดูอีกหนึ่งตัวอย่างด้านล่างนะครับ เริ่มต้นสตาร์ทสูบหนึ่งทำงานเป็นเลขหนึ่ง ตามด้วยจุด หนึ่งเคลื่อนที่ออกนะครับ ออกเนี่ยใช้เลขคู่ ใช้เลขสอง หนึ่งออกแล้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไปสั่ง step ถัดไปstep สูบหนึ่งอันนี้เป็นเลขหนึ่ง ตามด้วยจุด หนึ่งทำงานเคลื่อนที่เข้าครับ ก็คือเครื่องหมายลบเข้า เคลื่อนที่เข้าใช้เลขคี่เลขคี่เรากระโดดข้ามเลขหนึ่งนะครับ เราใช้เลขสาม ตัวนี้หนึ่งเข้าแล้วนะครับ ถัดมาตัวนี้ไปสั่ง step ทะแยงมาด้านนี้นะครับ ดูตามลูกศรที่ชี้นะครับ สั่งให้สูบสองทำงานเป็นเลขสอง ตามด้วยจุด สูบสองเคลื่อนที่ออกครับเครื่องหมายบวก เคลื่อนที่ออกใช้เลขคู่ เราก็ใช้เลขสอง สองซ้ำได้นะครับเพราะเลขข้างหน้าไม่เหมือนกัน สองออกแล้วนะครับ พอสองออกก็มาสั่งตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ไปสั่ง step ถัดไป คือ step ของสูบสอง เลขสอง สองทำงานโดยการเคลื่อนที่ลบก็คือเข้านะครับ เคลื่อนที่เข้าเราใช้โค้ดเลขคี่ ยังใช้สามซ้ำได้ ตรงนี้ซ้ำกันได้ เพราะว่าข้างหน้าจุดไม่เหมือนกันนะครับ อันนึงเป็นหนึ่งอันนึงเป็นสองนะครับ ถัดมาครับช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายให้ดู step ด้านหน้าสุดครับ คือ step แรกเลย คือ step ของสูบหนึ่ง นะครับ ตามด้วยจุด สูบหนึ่งเคลื่อนที่ออกนะครับ ออกเราใช้เลขคู่ ถ้าออกใช้เลขคู่นะครับ ถ้าเราใช้เลขสอง ตรงนี้จะซ้ำกันนะครับ ดังนั้นถ้าในกรณีอย่างนี้ ให้เปลี่ยนเลขหลังจุดครับ เป็นเลขอื่น เลขคู่เลขอื่นครับ คือเลขสี่ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ อันนี้คือการเขียน signal flow diagram นะครับ โอเคครับ เมื่อเราเขียน signal เสร็จแล้วนะครับกลับไปที่ข้อ 1 เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะใช้ข้อมูล signal flow diagram ของข้อ 1 นะครับ เขียนลงใน ตำแหน่งต่างๆ ของสเกลไม้บรรทัดของกระบอกสูบแต่ละตัวนะครับ ในช่องด้านนี้ ถ้าเป็น signal ด้านล่างนะครับ เราก็จะเขียนข้อมูลลงในช่องนี้นะครับ คือข้อมูลอะไรบ้าง นะครับ ช่องที่เราจะต้องเขียนลงไปคือ4ช่องนี้นะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องนี้ก็คือสเกลแรกเลย เป็นสเกลที่วัดระยะของก้านสูบครับ ตอนนี้ก้านสูบอยู่ในตำแหน่งเข้าสุด ตรงนี้คือตำแหน่งสเกลด้านในสุดนะครับ ด้านในสุดเราจะใช้อุปกรณ์อะไรในการ สั่งงานลูกสูบนะครับ ก็คือสเกลด้านในของสูบหนึ่ง ส่วนสเกลนอกสุดอันนี้เป็นสเกลด้านนอกของสูบหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเกลด้านในของสูบสองอันนี้เป็นสเกลด้านนอกของสูบสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตำแหน่งต่างๆของ ของโค้ดที่เราจะนำมาเขียนเนี่ยมันมีโค้ดว่าอะไรบ้างนะครับ เราจะใช้โค้ด4ตัวนี้นะครับ มาเขียนตรงนี้ โค้ดของ start ไม่เกี่ยวนะครับ เราจะใช้ 4 ตัวนี้มาเขียน วิธีการไล่ครับวิธีการเขียนแบบนี้ เริ่มต้นสตาร์ทสูบหนึ่งออกสูบหนึ่งคือสูบนี้นะสูบหนึ่งออก ตอนนี้สูบหนึ่งจะต้องอยู่ในตำแหน่งเข้าสุดนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้สูบหนึ่งออก สูบหนึ่งออกนะครับ อันนี้ให้เราจินตนาการตามนิดหนึ่งนะครับ ถ้าสูบหนึ่งออกปลายก้านสูบหนึ่งก็จะขยับมาอยู่ด้านนอกตรงนี้ แสดงว่าคือช่องนี้ สูบหนึ่งออกมาสั่ง 2.2 ดังนั้นช่องนี้คือ 2.2 แบบนี้นะ ถัดไปสูบ2ออก สูบ2คือสูบนี้ครับ แสดงว่าสูบ2ต้องอยู่ในตำแหน่งเข้าสุด สูบ2ออก ปลายก้านสูบก็จะขยับมาด้านนอกแล้วนะครับ มาอยู่ช่องนี้ สูบ2ออกมาสั่ง 1.3 เราก็เขียน 1.3 ลงไป แบบนี้ ถัดมาสูบ1กลับนะครับ เมื่อกี้สูบ1ออกแล้วนะครับ สูบ1กลับเข้ามา แสดงว่าปลายก้านสูบ1กลับเข้ามาด้านในสุดคือตำแหน่งนี้ สูบ1กลับมากด 2.3 แบบนี้นะครับ ถัดมาสูบ2กลับเมื่อกี้สูบ2ออกไปแล้วนะครับ สูบ2กลับเข้ามา สูบ2กลับเข้ามามากด 1.4 ครับ กลับเข้ามากด 1.4 ครับ ให้เขียนแบบนี้นะครับ ตัวเลขต่างๆ ไม่ใช่ว่าเอามาเขียนเรียงนะครับ เราจะไล่อย่างนี้เลยนะครับ ตาม signal flow diagram อ่ะ อันนี้ข้อนี้ผ่าน ข้อด้านล่างครับ ข้อที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะทำคล้ายๆกัน เริ่มต้นจาก start นะครับ start สูบหนึ่งออก สูบหนึ่งคือสูบนี้นะครับ สูบหนึ่งปลายข้างสูบออกมาอยู่ด้านนอก สูบหนึ่งออกมาสั่ง 1.3 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 1.3 นี่สูบหนึ่งออกนะครับ มาสั่ง 1.3 ถัดมาครับ สูบหนึ่งกลับ เมื่อกี้สูบหนึ่งออกนะครับ สูบหนึ่งกลับเข้ามา สูบหนึ่งกลับเข้ามามากด 2.2 เราก็เขียนเป็น 2.2 ลงไป แบบนี้นะครับ ถัดไปครับ สูบ2ออก สูบ2ออกนะครับ ปลายข้างสูบ2ก็จะออกมาด้านนอก สูบ2ออกนะครับ ไปสั่ง 2.3 สูบ2ออกนะครับ ไปสั่ง 2.3 ถัดมาสูบ2กลับ เมื่อกี้สูบ2ออกไปแล้วนะครับ สูบ2กลับเข้ามา ก็จะมาสั่ง 1.4 นะครับ ตรงนี้เราก็เขียนเป็น 1.4 เป็นการเสร็จสิ้นครับอันนี้ก็เป็นการเขียน signal flow diagram นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ